สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ ครัวตกเทนะคะ พามาไลฟ์สดกันนะคะ พามาชมบรรยากาศค่ะ เราจะเอา ผู้ชายไปส่ง ลูกค้านะคะ แล้วเราก็จะไปซื้อของค่ะ
Mhm.
วันนี้ก็ มาลอง ไลฟ์สดเหมือนทุกๆคนที่เขาไลฟ์กันปุยก็ นิดหนึ่งนะคะทุกคน ไม่มีอะไรมากพาชมบรรยากาศ อันสวยงามนี่แหละค่ะ ของท้องถนนยามเช้านะคะ ที่เยอรมนีนะคะ นี่นะคะขับรถไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านลูกค้าที่เขาสั่ง ผู้ชายหรือกระดาษที่เป็นของขวัญสำหรับไปนวดนะคะ Wo ist das? <laughs>
Nummer 19 ist es.
19, ne? Hier?
Nee.
Oh, ist so dunkel. <laughs> ตอนนี้ก็
Das ist Lucy war.
ลูซี่วาน
Warte mal.
เรามาหาบ้านอันนี้อยู่นะคะ
19, 19, 19.
Hier.
Gucken wir mal hier. 19, 19, 19, 17.
17.
Ist hier 19, ne?
Mhm, wahrscheinlich, ja, irgendwo.
Ah, was ist das denn hier, ey?
Haben wir verbrieft. <laughs>
Ah, ist ein Scheiß, du, ey.
Mhm. Sollen wir mal reingucken, aber das ist irgendwie die Tür, ne?
Ich guck mal.
Dann guckst du mal. Ja. สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะคะ เพื่อ เขาบอกเปิดค่าการมองเห็นใช่ไหมคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆที่เยอรมนีนะคะทุกคน เป็นบรรยากาศที่ ก็มีหมอกนะคะ นิดหน่อย เพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะ ที่เสียงนี่ก็เป็นเสียงของฮีตเตอร์ในรถนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ น้องเจษฎาพงศ์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ลอง อันนี้ลองไลฟ์เฉยๆนะคะ เพราะว่า ก็ตามกระแส ตามที่เขา ว่ากันต้องไลฟ์สดนั่นแหละค่ะ ก็เลยลองมาลองไลฟ์ดูนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามา Yes. Wo ist das drauf?
Da hinten drin muss man da reingehen.
Muss man also muss man reingehen.
Da ist der Postbriefkasten da.
นี่ค่ะ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปซื้อของกันต่อนะคะ Pass auf, pass auf.
So, Sikong.
ไปซื้อของกันค่ะ แล้วก็ชมบรรยากาศกัน ไปด้วยนะคะ ท้องฟ้าก็ สวยๆงามๆนะคะ พระจันทร์ก็โผล่ขึ้นมาแต่ว่า อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวรถไป ในเส้นทางที่เราจะขับไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ Denke, irgendwo hier ist Metzger.
Wo er war mal ein Metzger. Ja, ich weiß nicht, wo hier ist alles tot irgendwie.
Es gibt immer noch, irgendwie hat jemand gesagt. Aber ich weiß nicht, ja.
Wahrscheinlich auch irgendwo weiter unten dann oder so.
ขอบคุณนะคะ น้องเจษฎาพงศ์ ที่เข้ามานะคะ
Schmeißt du das dann gleich in den Briefkasten hier?
อือฮึ
Kochen? Einfach reinschmeißen, ist jetzt nicht so.
Ja,
Da.
nicht wichtig. <laughs>
Okay, dann kleben wir das nachher noch zu.
Das ist nicht wichtig. Oh, das soll ich schon reinschmeißen.
Okay.
Ist egal, ne?
Ja, egal.
Und ich noch fein.
<laughs> Spucke.
<laughs> Nein. <laughs>
Na, das ist nichts. Na, komm, machen wir einfach gleich.
Machen wir nachher, oder?
Ja.
Mhm. Weil das ist nicht gut, weißt du?
Habe ich nicht richtig gesehen.
Weil die ist schon alt, ne, diese.
Mhm.
Mhm.
ครับ
โอ้ นะคะ กลับมาที่ร้านของเรานะคะ มัน Ich weiß nicht, warum der ist so stehen und dann, also der ist vorhin war der noch drin. <laughs> อืม นะคะ เราก็เห็นไหมคะเพื่อนๆ ท้องฟ้านะคะ สวยงามนะคะ วันนี้ก็น่าจะอากาศดีนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะทุกคน ก็อากาศก็ใช้ได้นะคะ อากาศดีนะคะ อากาศดี อากาศถือว่าดีค่ะ ไม่มีฝนนะคะ ไม่มีฝนฟ้า ไม่มีอะไรนะคะ เราก็ไปซื้อของกันค่ะ แล้วปุยก็เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลานะคะ 7:36 น.นะคะทุกคน ของเช้าวันพุธที่เยอรมันนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ
Vor Nebel.
มาทักทาย Schön นะ
Mhm.
Irgendwie so, aber das Nebel ist ganz schön stark นะ
Mhm.
หมอกเยอะมากค่ะทุกคน ทางนู้นเป็นหมอกนะคะ แต่ก็ดูสวยงามดีค่ะ
Mhm.
เราก็ไปที่เดิมนะคะ ที่ที่เราไปซื้อของไปลิเจนนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะไปที่นี่กันค่ะ โอ้บรรยากาศสวยงามมากค่ะทุกคนหมอกนะคะ หมอกเยอะก็ต้องระวังในการขับรถนะคะทุกคน วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็มาชมย้อนหลังนะคะ เพราะว่าช่องเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันเนี่ยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนี่ยนานแล้วนะคะ นานมากเลยนะคะ หลายเป็นปีๆเลยล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้เห็นใครๆก็ไลฟ์สดกันก็เลยมาลองนะคะ ลอง เดี๋ยวจะหาว่า <laughs> ตกเทรนนะคะ ก็ลองดูนะคะ เราก็ใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ทำงาน ซื้อของ ในบางวันนะคะ ที่เราต้องมาซื้อของนะคะ นี่ก็ถึงที่ซื้อของของเรานะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ใครที่เข้ามานะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ